พาชมตั้งเครื่องครับพี่น้อง ตั้งเครื่องนะครับ เครื่องที่ว่าจะดูดปลานะครับพี่น้องโบเล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบ่าวอีสานครับพี่น้องมาตั้งเครื่อง ล้อนะครับน้ำกับกำลังรถครับพี่น้องนะครับ ตัวควบคุมเพิ่นก็จะอยู่หันครับพี่น้อง เป็นระบบไฮดรอลิกต่อจาก รถไถนะครับ นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะย้อนลงครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้จะย้อนลงน้ำนะครับเพื่อที่ว่าจะดูดปลาขึ้นครับพี่น้องครับ นี่ครับ จมลงไปในน้ำเลยนะครับ พื้นตัวนี้จะเป็นโฟมครับพี่น้องสไลด์ได้ครับนี่ครับ สไลด์ลงมาครับพี่น้อง สไลด์ลงมาให้ได้ระดับนะครับ นี่ครับ สไลด์ลงไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะจมลงไปในน้ำนะครับ เอาลงซ้ำนี่วะ มันรอแป๊บก่อนเพิ่นว่า ไปเช็คก่อน บ่าวอีสานไปเช็คก่อนว่า ตีนมันอยู่เลิกอยู่ตื้นซ้ำไหนนะครับ
น้ำไหม
สไลด์สไลด์ มันเฮ็ดซอยกันสองคนจะง่ายพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดผู้เดียวกันเดี๋ยวเที่ยวขึ้นเที่ยวลงนะครับ นี่ครับ เพิ่นจะไปสไลด์ลงครับพี่น้อง บ่าวอีสานไปเช็คแล้วลงได้อีกนะครับ นี่ครับสไลด์ลงไปอีก วิธีตั้งเครื่องนะครับพี่น้องนะครับ ก่อนที่ว่าจะมาลากปลาเพิ่นก็จะตั้งเครื่องไว้แบบนี้ครับ ตัวนี้ก็ไว้ถ้าลากอวนมาครับพี่น้องลากอวนมาก็จะอวนมากว่านี้แล้วก็ใส่เครื่องตัวนี้ดูดขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะไปใส่พุ่น นะครับ น่าจะได้แล้วผมว่าบ่าวอีสานเพิ่นจะถอดรถไถออกแล้วนะครับ ถอดรถไถออกแล้ว นะครับพี่น้อง ได้แล้วก็ถอดรถไถออกนะครับ เฮ็ดซอยกันสองคนจะง่ายครับพี่น้อง ใกล้แล้วไหมเนี่ย แล้วปิดล็อกไฮดรอลิกไว้บัดอ๋อเพื่อบ่ให้เลื่อนปิดไฮดรอลิกไว้พี่น้องแล้วก็ถอดออกจากรถนะครับ ก็จะตั้งไว้ประมาณนี้ครับเรียบร้อยถอดสายไฮดรอลิกออก ครับพี่น้อง ถอดสายไฮดรอลิกออกจากรถไถ รถไถออกพี่น้องบาดนี้ก็จะเอา ถังปลามานี่บาดนี้ เอาถังปลามาตรงซื้อนี่จะเอาปลาออกนี่ครับพี่น้องดูดปลาลงนี่ครับ ครับ เรียบร้อยครับวิธีการตั้งเครื่องเพิ่นนะครับ ครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องรอชมตอนที่ว่าเพิ่นมาลากครับพี่น้องมานี่เพิ่นมาลากอวนแล้วก็จะดูดขึ้นนี้ เอาเครื่องลงซ้ำนี่เบาดง
ฮะ
เครื่องลงซ้ำนี่
ก็เอาปลาได้
โอ้พ่อปลาได้น้ำนี่เพิ่นสิบ่ลดอีกกันบ่
บอก
โอ้พอแล้วเอาซ้ำนี่ลดลงซ้ำนี่
เพียงนี้เราได้
โอ้
เพียงได้ละเมื่อกี้น้ำเพียงดี
ตะกี้น้ำมันสูงลดลงหน่อยนึงลดลงประมาณ50 เซนไป ลดน้ำลงแค่ประมาณ50 เซนแล้วก็ลากเข้ามาเลยแสดงว่าเพิ่นบ่เบิด
บ่
เพิ่นบ่เบิดเพิ่นจะลาก
ปลามีหลายตันอยู่
ปลามีหลายตัน ประมาณจักตันอยู่น่ะ
5 ตันนี่แหละ
5 ตัน แสดงว่าเพิ่นก็จะเอาอยู่ประมาณจัก2 ตันที่บ่
ตัน นี่แหละ
ตันนึงแล้วแต่ออเดอร์ มือต่อมาค่อยมาลากไหมอันนี้ยังเสียก บ่อยู่บ้านเป็นเสือกบ่อีสานว่าเสือกนี่มัดไว้
มันได้อยู่เลย ปักบ่ได้
โอ้มัดโอ้มันปักบ่ได้บ่มีขี้ตม เพิ่นจะมัดตรงไปพุ่นแล้ววันนี้มามัดอวนย้ำลากอวนมาก็มัดไว้บัดนี้ อ๋อนี่ครับ แผนกตั้งเครื่องพี่น้องตั้งเครื่องไว้แล้ว มื้อนี้บ่ได้เข้าไปกินข้าวบ่เฮ็ดแล้วเลยค่อยไปเที่ยวบ่ หรือว่าจะไปกินข้าวก่อนค่อยกลับมาลาก ยังบ่รู้พี่น้องต้องรอหัวหน้าเพิ่นอีกเทื่อนึงสิพาเฮ็ดแบบใดบางเทื่อเพิ่นก็พาเฮ็ดยาวเลยบางเทื่อเพิ่น ก็พาเขาไปกินข้าวแล้วแต่จังหวะเพิ่นครับพี่น้อง
เขาแล้วเราไปกินเขาแล้ว
นี่ครับพี่น้อง
ยกแล้วบ่อนึงพุ่นน่ะมี
ประมาณนี้ครับวิธีการตั้งเครื่องเพิ่นนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอชมอีกครับพี่น้องตอนที่ว่าเพิ่นมาลากถ้าผมมีเวลา มีโอกาส หรือว่าได้จังหวะที่ว่าพอดีเพิ่นมาลากผมก็จะได้พาพี่พาน้องชมบรรยากาศลากตัวนี้เป็นบ่อปลาทับทิมครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานครับพี่น้องหาอยู่หากินคือเก่าแล้วก็เบาเขียว นี่ครับ เอ้า ว่าจังได๋ถึกแล้วบ่ เอาแล้วขึ้นมาโซพี่โซน้องเขาเบิ่งดู เล็กโตแล้วมื้อเนี่ย
กินอยู่นี่
โอ้
กินเบ็ดดิกินเบ็ดดิเนี่ย
กินเบ็ดด้วยนี่ปลานิลดำครับพี่น้องปลานิลดำ ปลานิลดำ เบ็ดทางห้างก็ถือตัวนี้
เบ็ดห่างเบ็ดเจ้าดิดิ
โอ้
เบ็ดเจ้าได้สองตัวดิ
บ่ได้สองตัวแล้ว
แม่น
ทั้งเบ็ดได้ตัวแล้ว
ได้สองตัวแล้วถ้าคุณบ่กิน
บ่ พอดีผมไปพ้อบ่าวอีสานเพิ่นนั่นตั้งเครื่องผมก็เลยไปเบิ่งเพิ่นตั้งเครื่อง ปล่อยให้บ่าวเขียวตบตาครับพี่น้องนี่ครับ กำลังกินเบ็ดโอ้มันกินอยู่รอบป่านี่ติ น้ำบ่เลิกน้ำขุ่นๆครับพี่น้องถือว่ามาตรฐานอยู่ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องปลาตัวงามบ่ บ่าวเขียวว่าได้3ตัวแล้ว ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันว่าปลาตัวงามบ่งามครับพี่น้อง คุณ คลองเล็กๆธรรมชาตินี่แหละครับพี่น้องที่ว่าเพิ่นปล่อยออกมา ลูกปลา ปล่อยออกมาปล่อยถิ่มมันก็จะมาลงคลองเรานี่มันบ่หนีไปไสมากิน อาหารที่ว่าหลุดออกมาแล้วบัดนี้ก็จะมาตัวใหญ่อยู่นี่แหละครับพี่น้อง มันก็จะมีตัวใหญ่นี่ครับพี่น้อง 3-4 ตัวครับบ่าวเขียวว่าได้แล้ว 3-4 ตัวแล้วนี่ครับพี่น้องค้างไว้ก่อนครับ น้ำไม่ลึกนะครับ คลองเล็กๆแต่ปลาเยอะมากเลย บ่หลายจังได๋ครับพี่น้องเพิ่นปล่อยมาหันเป็นพันๆตัวครับพี่น้อง ถ้ามันใหญ่เบิดนี่ก็บ่แม่นน้อยๆแล้วครับพี่น้องปลาได้เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับนี่ครับ ถ้าผมยังให้ได้เข้าบ้านก่อนนะครับ ถ้าเพิ่นมาลากปลาอยู่บ่อนั้นผมก็จะพาพี่พาน้องไปชมบรรยากาศ ลากปลาทับทิมน้ำกันครับพี่น้องครับ ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับ ลองมึงดูดึงไปเป็นตะกินรถวะเนี่ย ดึงไปเป็นตะกินรถวะนี่ น้ำมันขุ่นเนาะเหลียวบ่เห็นตัวปลามือเนี่ยแต่ว่ามันก็ดีน้ำขุ่นปลาก็สิกินเบ็ดดี บางทีน้ำใสหลายปลามันก็บ่กิน นี่ครับ แต่ปกติแล้วอยู่แถวนั้นจะกินดีครับพี่น้องปลา น้ำตรงนั้นจะเลิกกว่าหมู่ครับ จะเป็นบวกเงินครับพี่น้อง อยู่ในเวิ้งนั่นจะเลิกกว่าหมู่ปลาจะกินเบ็ดดีครับ แต่บ่าวเขียวว่าปลามากินเบ็ดอยู่นี่ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ นะครับ คุณปล่อยให้โยนผู้เดียวสองดวงเลยเบ็ด เอาเบิ่งดูจะมานบ่ อาจจะพี่ที่น้องนี่ชมอีกจักตัวดู เอาตัวเป็นโลขึ้นมาชมจักตัวแหน่ หรือว่ามันตื่นเสียงคนแล้วบ่มาว่าหันอยู่เงียบๆมันกิน ได้ยินเสียงมันนี่ตื่นแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งดูตัวใดสิกินก่อน ตอนละบ่ตอนละบ่ เอาคือตอดไว้แถวตัวนี้ เอา บ่ตอนดึกไปคือตอดแล้วเอาเราเบิ่งดูจะได้ชมบ่ครับพี่น้องครับ มาพอดีว่าหันบ่าวเขียวขึ้นตัวนึงครับ <laughs> มันตอดหรือว่าน้ำพัด ปลาตอดบ่ อ๋อรอเบิ่งรอเบิ่งรอเบิ่งครับพี่น้องครับปลาตอดแล้วบ่าวเขียวว่า ครับ ปลาเพิ่นก็จะมาหลีตรงริมนี่ครับรอบปลาใหญ่ล่ะ ตอดแล้วบ่าวเขียวโอ้ตอดแห้งตัวเนี่ย โอ้ตอดแห้งอยู่ตัวเนี่ย ตอดแห้งอยู่ตอดแห้งอยู่ มันกลืนแล้วบ่ ปึ๊บโอ้ยหลุด โอ้ยไผจวดๆเลยหุ่น มุดจิตมต่อเลยหุ่น เดี๋ยวตะเกียบมา โอ้ยเก็ดมันกินบ่ได้เอาโตปลา <laughs> นี่ครับพี่น้องประมาณนี้ครับการหาอยู่หากินครับ